สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันในรายการวิเคราะห์กราฟกับครูเจี๊ยบนะคะ ก็ต้องบอกว่าสัญญาทองคำนะคะเมื่อวานก็ปิดร่วงลงมานะคะ โดยตลาดเนี่ยได้ถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ แล้วก็การพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนั่นเองนะคะ ขณะที่นักลงทุนนะคะจับตานะวันนี้นะคะในเรื่องของการกล่าวสุนทรพจน์ของนายเจอโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะในการประชุมที่เมืองแจ็คสันโฮลนะคะในวันนี้นะคะเพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับแนวโน้มในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะคะแสดงว่า คำถามก็คือวันนี้นะคะมีประเด็นข่าวสำคัญหรือไม่นะคะก็คงจะมีสำคัญก็คือในเรื่องของการพูดคุยแหละนะคะของนายเจอโรมพาวเวลตอน 3 ทุ่มนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยนะคะเรียกว่าเป็น ข่าวสำคัญประจำสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะในมุมมองทางเทคนิคเนาะเมื่อวานนะคะเราได้ให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะมองว่าราคาเนี่ยทำเป็น Head and Shoulder แล้วก็ปรับตัวลงตามที่ได้คาดการเอาไว้นะคะแล้วก็เก็บ TP หรือเก็บกำไรกันไปได้นะคะโดยราคาเนี่ยลงมาในโซน 2475 นะคะเป็นโซนที่เราได้คุยกับเพื่อนๆเอาไว้อยู่แล้วนะคะในไลฟ์กับครูเปาเนาะเพราะฉะนั้นนะคะคำถามถัดไปก็คือราคามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นได้หรือยังเนาะนะคะ ตอนนี้ราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่กลางเทรนนะคือหมายถึงว่ามันยังไม่ได้เจอมันยังไม่ได้ชนแนวรับมันยังไม่ได้ชนแนวต้านนะคะแล้วก็ RSI เนี่ยก็อยู่ต่ำกว่า 50 นะคะแสดงให้เห็นว่าบางทีเนี่ยราคาอาจจะยังลงต่อได้ก็เป็นได้นะคะแต่เทรนด์นะคะก็เป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเทรนด์แต่อย่างใดทีนี้สิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆจะมีดังต่อไปนี้นะคะแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 ถ้าราคาสามารถเบรกแนวต้าน 2,500 ขึ้นไปได้นะคะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปที่ 2,520 และ 2,532 อันนี้คือสิ่งที่มองเอาไว้นะคะแต่ถ้าราคาไม่สามารถที่จะทะลุผ่าน 2,500 ได้จะมีโอกาสชะลอตัวและกลับตัวลงไปต่ำกว่า 2,475 ได้นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเทรดในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณนี้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆนะคะเสาร์หน้านะคะเราจะมีสัมมนากันถ้าใครสนใจนะคะครึ่งวันมีของสัมมนาคุณนะคะจาก MBS เยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าใครสนใจสมัครเข้ามานะคะในลิงก์ข้างใต้นี้นะคะแล้วเจอกันเราจะสอนแนวทางการเทรดและนะคะการหารายได้ทางอื่นจากการเทรดนอกจากการเทรด Forex นั่นเองนะคะขอบคุณมากๆค่ะ